นะวิบากกรรมวิบากมารของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาทั้งหลาย แม้หมดกิเลสแล้วก็ยังไม่สามารถ พ้นจากวิบากกรรม กรรมคือการกระทำของเราในอดีต ตราบใดที่เรายังไม่เข้าพระนิพพาน ก็จะยัง วนเวียนใช้วิบากกรรม ของตนเองที่ทำในอดีต จะ ผิดศีลข้อ ข้อหนึ่งก็คือปาณาติบาตข้อสองลักทรัพย์ข้อสามประพฤติผิดในกามศีลทั้งห้าข้อ ล้วนแต่มีวิบากกรรมส่งผล ให้เราไปบังเกิดใน อบายภูมิ ไปบังเกิด หรือบังเกิด มาเป็นมนุษย์แล้วก็ไม่สามารถที่จะ พ้นวิบากกรรมนั้นได้ จนกว่าจะใช้กรรม ที่ตัวเองกระทำนั้นมานั้นหมด ถึงจะเป็นผู้ที่ปลอดภัย ในที่ทุกสถาน ถึงจะประสบอุบัติเหตุเหมือนกันถ้าเราไม่มีวิบากกรรม ก็จะรอดพ้น จากภัยนั้น เหมือนกับท่านที่พ้นรอดชีวิต จากเครื่องบินตก อันนี้ก็เป็น เป็นอุทาหรณ์ให้เราท่านทั้งหลาย ได้เร่งขวนขวาย ในการสร้างบุญสร้างบารมี การปล่อย โคปล่อยวัว ปล่อยปล่อยควายนะ การให้ชีวิตสัตว์ใหญ่เป็นทาน แล้วก็ทำบ่อยๆอานิสงส์ของการปล่อยสัตว์ใหญ่ ก็จะทำให้เราพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้เหมือนกัน คือกรรมมันมาส่งผล แต่บุญกุศลที่เราได้ปล่อยสัตว์ใหญ่ ให้ชีวิตเป็นทาน วัวที่เขากำลังจะนำไปสู่ที่ฆ่า หรือวัวควายที่เขานำไปสู่ที่ฆ่าเนี่ย เราไปช่วยให้เขารอดพ้นจากวิบากกรรมนั้น วัวควายเหล่านั้นเขาอนุโมทนาขอบคุณ นึกถึงบุญคุณที่เราช่วยชีวิตเขา อานิสงส์นั้นแหละทำให้เรา พ้นจากวิบากกรรมวิบากมารได้ ถ้าเป็นอโหสิกรรมกับ ผู้ที่เป็นเวรเป็นกรรมกับเรา ถ้ามีโอกาสก็ให้ท่านทั้งหลายได้ ปล่อย สัตว์ใหญ่ก็คือปล่อยวัวปล่อยควาย ที่เขานำไปฆ่า นำมา ให้คนที่เขารับเลี้ยง วัวควายนะ อานิสงส์นี้ก็จะบังเกิดขึ้นนะกับเรา เราก็จะรอดพ้น จากวิบากวิบากกรรมวิบากมารที่ตาม ราวีเรา อย่างไม่หยุดหย่อนนะ ก็โดยอานิสงส์ ที่เรา ทำบุญมาทุกๆบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ปล่อยสัตว์ใหญ่ปล่อย ปล่อยวัวปล่อยควายให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ก็ขอบุญกุศลนั้นให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ให้ได้มีอายุขัยยืนยาว พ้นวิบากกรรมวิบากมาร ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุข ใน การดำเนินชีวิตจนหมดสิ้นอายุขัย